สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
Until I overflow.
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Arena Breakout กันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมเหมือนเคยกันอีกแล้วนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็ หลายๆคนก็น่าจะทำกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นหลายๆช่องทำไปแล้วเนาะก็ ขอทำหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีภารกิจใหม่ไม่ใช่ มันมี แบบใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือจะเป็นแมป เป็นเหมือน Battle Royale ทุกคน ใช่ แต่ Battle Royale เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังเนาะ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการ ซุ่มโจมตีนะครับ เป็นโหมดด่วนนะครับผมใช่ ซุ่มโจมตีในทุ่งข้าวสาลีเป็น แมปพื้นที่ไร่นั่นแหละทุกคนใช่ แต่มันจะเป็นแบบว่า เหมือนหมอกอะทุกคนใช่ มันเป็นหมอกเนาะ โห ก็น่าจะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นสภาพอากาศที่สามารถเปลี่ยนได้นะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าแดดจ๋า นะครับ ใช่ เป็นแดดจ๋า เป็นโหมดด่วนนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ย ไม่สามารถจัดเซตลงเองได้นะครับผม ไม่สามารถจัดเซตลงเองได้นะครับ โอเค ก่อนที่จะลงได้นะครับ หนึ่งเลยคือไม่สามารถเอาของที่เราเตรียมมาลงได้เลย นะครับผม ต้องมาซื้ออุปกรณ์เองนะครับในนี้นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีแบบว่าตั้งแต่ ประหยัดจนถึงแพงเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ค่าอุปกรณ์ก็ เซ็ต 20,000 นะครับ เซ็ต 20,000 ก็จะได้เป็น SA 85 นะครับ เป็นปืน AK เป็น กึ่งไรเฟิลกึ่ง Assault Rifle นะครับเป็น semi เหมือนแบบว่ามินิ14 หรือแบบเป็นพวกปืน แท็บอะใช่ แล้วก็เซ็ต 40,000 นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้เลย ของนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็เป็นเซต100,000นะครับผม เซต100,000นี่ไม่แบบ ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะทุกคน ถ้าจะให้ลงคือลงเซต 20,000 แล้วก็ 40,000 ดีกว่า แล้วก็ไปยิงเอาพวกที่ลงเซตแสนนะครับผม แต่สำหรับวันนี้สุดพิเศษนะครับผม ตังผมก็จะลงไป 27M แล้วนะครับผม <laughs> ยังไม่ได้มาฟาร์มเก็บเลยนะครับ ต้องมาฟาร์มเก็บแล้วนะทุกคน แล้วก็เกิดมาเยอะแล้วนะครับทุกคน ก็เราจะเล่นเซต100,000ให้ทุกคนดูสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเล่นเซต40,000ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราขอ รีหาเซต แสนที่มันแบบว่าน่าเล่นหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ก็ใช้อันนี้รีเนาะ หมื่นโคเอ็นเลยนะทุกคน โอเค สกาน่าจะได้นะทุกคน เอาเลยเนาะ สกานะ โอเค ทำการเลือกมาเลยนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูใน map กันเลยครับ มาเปิดมาแล้วกับ map แรกนะครับ เราเอาเซตแสนลงนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วมันไม่น่าถึงแสนนะทุกคน มันเหมือนเป็นแบบว่า ถ้าใครยังไม่รวยจริงอย่าเล่นนะครับ ใช่ ถ้าคุณหนึ่งเลย ถ้าคุณยังไม่รวยจริงๆ คุณอย่าเล่น เพราะว่ามันเปลืองตังค์นะครับ มันเปลืองตังค์มาก เซตแสนเนี่ย มันไม่ใช่เซตแสนนะ มันเป็นเซตประมาณเซต 5-6 หมื่นนะทุกคน สกาก็แต่งอย่างกระหลงกงอ่ะ เล่นเซต40,000 20,000นะจะดีกว่านะทุกคน ใช่ มันเป็นเหมือนแบบว่าใครรวย เอาง่ายๆคือโชว์รวยนะครับ โชว์รวยลงเซตแสนอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยคุ้มนะทุกคน โอเค เพื่อนเจอศัตรูเนาะ ต้องไปช่วยเพื่อนก่อน เข้าด้านหลังแล้วกัน แล้วก็ขอดู map ก่อนแล้วกัน เป็น map เล็กนะทุกคน ขนาดเท่านี้เองมีแค่ครึ่งเดียว มันไม่ถึงครึ่งอ่ะ มันมีแค่เศษส่วนของพื้นที่ไร่อ่ะทุกคน โอเค ใช่ปะน่ะ ไม่ใช่วะ มันมีให้ฟาร์มปะ มีของให้ฟาร์มอยู่นะ ก็เหมือนแบบว่าเอาเซตดีๆลงมายิงคนแล้วก็เอายิงเซตของเขาได้ออกนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะ ถ้าคนที่ยังไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเกมเนี้ยมันหาตังค์ยาก หาโคเอ็นยากมากทุกคน กว่าจะได้ตังค์มันยาก ไม่ทำไมเพื่อนวิ่งดูแหลกๆยังไงไม่รู้วะ หรือว่าผมแหลกเองวะ มันยากนะทุกคน ใช่ แสนนึงนี่เล่นหลายราวหลายรอบมากเลยนะ กว่าจะได้นะทุกคน โอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เพื่อนยิงได้เหรอ แล้วก็ไม่ควรเอามาเล่นนะครับ ถ้าจะเล่นไปฟาร์มอย่างอื่นดีกว่า ผมแนะนำเลย แบบเนี้ย ไปฟาร์มไอ้ล่าสุดที่เพิ่งมา ไอ้ที่ต้องใช้บัตรเข้าอ่ะ จะดีกว่าทุกคน ใช่ โอเค อย่างน้อยก็ได้ของมานะ เฮ้ย อะไร อะไร ใครยิงอยู่ใกล้ๆเนี่ย ใครยิงอะไร อยู่ใกล้ๆโอ้ย บอท ตกใจหมด โอ้ย ขอวิจารณ์นะ ขอวิจารณ์เลย มันไม่คุ้ม ผมพูดได้เต็มปากเลยว่ามันไม่คุ้มทุกคน ยาแก้ปวดก็ไม่มีให้ เว้ย เฮ้ย คนปะน่ะ คนแน่เลย โอเค คนหรือบอทปะ อาจจะหน่วงนิดนึงนะครับ ก็ทนดูไปหน่อยนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานผมจะซื้อมือถือใหม่ละ แรงกว่าเดิม แน่นอนนะทุกคน แรงกว่าเดิมเลย ผมการันตีนะครับ แต่ตอนนี้ก็เล่นของเดิมไปก่อนเนาะ หนึ่งนะครับ ขอย่องฟังเสียงก่อนนะ ข้างหน้ามีตัวแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือบอท
<laughs> Yeah, boy.
คนนะ <laughs> เห็นไหมเขาทำอะไร น่าจะใกล้ตายแล้วหรือเปล่า ตาย โอ้โห ดูดิครับ ดูปืนเขา ปืนอย่างกระหลงกงแต่ยิงผมเกือบตาย โอ้โห โอเคครับผมรีตัวเสร็จแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าด้านนอกนี่มันใครวะ ด้านนอกนี่มันใคร เป็นบอทหรือว่าเป็นคน แล้วก็ข้างหน้าเริ่มมาแล้วนะทุกคน น่ะ เสียงปืนน่ะ แล้วก็ประชิดเราแล้ว ประชิดเราแล้วคนหนึ่ง
Enemy detected.
เอาเลยดี รออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าโอเคศพนี้ที่เรายิงได้ เพื่อนก็ทำการเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน กลัวอะไรเพื่อน มันอยู่ข้างหน้าเราเราก็ใส่เลย ไม่มีเลย เคมันอยู่นู่นเนาะ โอเคเราวิ่งสายนี้เส้นนี้เลยแล้วกัน โอ้โห บอทหรือคน มันเปลืองกระสุนนะดิ ไม่ใช่อะไร ผมพยายามยิงแบบว่าประหยัดกระสุนแบบสุดๆเลยนะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งสกาคือลั่นช้ามาก อัตราลั่นช้าจัดเลย กระสุนก็ไม่ให้มาสัก A1 เนาะ อุตส่าห์แบบซื้อมาตั้งแสนนะ ลงทุนตั้งแสนหนึ่งอะทุกคน จะบอกให้ว่าถ้าคนแบบว่า ไม่รวยจริงอย่าลง อันนี้คือแนะนำเลย ผมพูดหลายรอบละ แนะนำเลยไม่รวยจริงอย่าลงครับ ถ้าแบบอยากถลุงตังเล่นนะ ลงเลย แต่ถ้าแบบอยากเก็บตังค์อะอย่าลง ลงได้ ลงเซตละ20,000พอ เพราะว่ามันไม่คุ้มอ่ะ <laughs> ยังไงไม่รู้ว่า แต่ว่ามันสภาพอากาศมันเปลี่ยนได้หลายแนวเนาะ มันจะมีทั้งหมอกทั้งอะไรนี่แหละ แต่ว่าเราได้แดดจ้าเนาะ ดีหน่อย เราจะโดนดักปะเนี่ย แมปมันก็เปลี่ยนนะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีกำแพงก็มีวะ ค้นกระเป๋ายิมดิ มีกุญแจให้ปะ จึ๊บ ถ้าแบบลงมาแล้วได้ของดีๆอ่ะ ผมไม่ว่าเลย เอ๊ะ อะไรอ่ะ จุดออกเหรอ โอเค งั้นผมออกเลยแล้วกันนะ ไปดูรอบ ราวหน้าเลยแล้วกันนะทุกคน มาครับทุกคน สภาพอากาศไม่เป็นใจเลย รอบนี้ มือสไนเราต้องทำงานแล้ว เราเกิดตรงถัง airdrop พอดีนะทุกคน โอ้โห ถ้ามี safe นี่ยัดใส่ safe เลยนะ กระสุนเนี่ย เราจะทำการขึ้นไปตรงนู้นนะ โอเค เพื่อนไปเปิด airdrop แล้ว โอ้โห สภาพอากาศอย่างงี้ สภาพอากาศอย่างงี้ ไม่ไหวว่ะ เราจะทำการขึ้นหอคอยแล้วก็เล่นบนหอคอยแล้วทุกคน อะไร มาแล้วนะครับ รอให้มันมาเก็บของเพื่อนนะ ยังไง นี่ไง นี่ไง ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง เอาปืนอะไรมายิงเพื่อนวะ เฮ้ย โอ้โห เซตแสนปะน่า ยิงโดนนัดเดียวเอง โอ้ มันอยู่นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปกันเลยนะครับ รอบนี้เราตุยเย่นะครับ อย่างน้อยก็ได้ฆ่าได้1ตัวแล้ววะ มาครับทุกคน ก็ระวังด้วยนะ เพราะว่าหนึ่งเลยจุดเกิดใกล้กันมากทุกคน โอเค รอบนี้มีแก้ปวดให้นะครับ แล้วก็ผ่าตัดอีกหนึ่ง เอ้า ทำไมสภาพอากาศมันบอกว่าฝนตกแล้วทำไมมันแดดจ้าอย่างงี้วะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว เราเดินมั่วไม่ได้ เราดูฝั่งนี้ก่อน เมื่อกี้ใครวิ่งชนลำกล้องมัน โอ้ ขึ้นสโคปช้าจัด ไม่ได้เล่นโมซินนานแล้วมันไม่ชินอะ เมื่อกี้เราตายเซตแสนนะ เอ้า โดดข้ามไม่ได้เหรอรั้วเนี่ย หรือว่ามัน อ๋อ มันเป็นขอบแมป โอเค ไปออกเลย มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอะ โหมดเนี้ย โอเค ดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อได้กระสุน BP อะไรเงี้ย เอายิงดีครับ โอ้ ไม่ยิงแล้ว โอ้ จะเจอคนไหม ว้าย เอาซ้ายก่อน โอเค โอ้โห มันเยอะมาก <laughs> เพื่อนทำอะไรอ่ะ รอบนี้เราเกิด แถวบึงเลย ผมก็จะรออยู่แถวนี้แหละทุกคน เพราะว่า AirDrop ลงตรงนี้ครับ ใช่ ขอจัดของก่อน <coughs> ตายแล้ว กระโชกโหกหัก โอเค เดี๋ยวรอ AirDrop ดีกว่านะทุกคน แล้วก็ ให้เพื่อนเล่นเลย นะครับ ถ้าเพื่อนอยากเล่นเนาะ เราก็นั่งรอ AirDrop ตรงนี้แหละ หรือว่า AirDrop มันสุ่มลงหรือเปล่า มันน่าจะไปลงแถวนู่นหรือเปล่า AirDrop ไม่รู้อ่ะ เล่นไปก่อนเนาะ รอดูก่อนว่า AirDrop จะลงตรงไหน โอเค ฝั่งซ้ายมีตี้หนึ่งนะ แสดงว่าข้างหน้าต้องมีอีกตี้หนึ่ง ผมคาดเดาแล้วว่าน่าจะมีประมาณ3ตี้ ถ้าซ้ายตี้หนึ่งข้างหน้าตี้หนึ่ง โอเค แถวนี้ไม่มีเล่นแล้วนะ โอ้ขึ้นสโคปช้ามาก เนี่ย อยากได้แบบ อย่างงี้ อย่างงี้ แล้วแบบจัดเซตลงได้ทุกคน มาเดี๋ยว มาเดี๋ยว อุ๊ย ทำไมมันโดนๆวะ โอ้โห <laughs> ปืนอย่างงี้ ไม่ต้องรีบครับ เรารอ airdrop มาก่อนเนาะ โอเค ตรงข้าง บ้านข้างเก็บของมี ปีนได้ปะ ปีนไม่ได้ด้วย โอเค ฝั่งนู้นมาแล้วนะ ฝั่งนู้นเริ่มไหลมาละ โอเค airdrop มาแล้วครับทุกคน รอดูว่า airdrop จะตกไหนเนาะ โอเคครับ airdrop ตกด้านหน้าเราเลยนะ ตรงข้างล่างบ้านพักนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าจะได้บวกหรือเปล่า แต่ได้บวกแน่นอนกับตี้ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยว airdrop รอ airdrop ลงก่อนครับ อันนี้คือผมอยากให้ดูนะว่า เฮ้ย คนปะนะ อันนี้ โอ้โห ผมไม่เห็นตอนแรก โอ้แล้วปืนอย่างดีอ่ะ ปืนของเขาอ่ะ <laughs> ปืนผมแม่งแถบแบบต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 บ <laughs> ปืนผมแม่งแถบแบบว่า เอ๊ะน่ารักจัดอะปืนอะ โอเคครับผลสรุปก็คือไม่ได้ดูเลยว่า AirDrop แบบนี้มันได้อะไรบ้างนะ AirDrop โหมดนี้มันได้อะไรบ้างเราไม่ได้ดูเลยนะ <laughs> เพราะว่าปืนแม่งโคตรน่ารักอะ ปืนแบบ แถบทีละนัดทีละนัดอะโอ้โหแล้วปืนเขาแม่งโอ้โหรูดจนตัวหายไปเลย ว้าตายละ โอ้ย เพื่อนเอาเซตแสนลงแล้วนะ M110 เอ้ยอะไรมา โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับก็สำหรับคนที่ไม่มีตังค์จริงๆไม่ควรเล่นนะครับ มันหมดเยอะใช่มันหมดเยอะมากนะครับก็ไม่แนะนำเนาะ มันไม่ไปฟาร์มแบบธรรมดาดีกว่าทุกคนอย่าเอาเวลามากินมาเสียเวลากับอันนี้เลยเนาะ ก็นั่นแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบุยบุย